สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมที่ชมในช่องตักศิลาโหรา Channel ครับผม มาเจอกันในศาสตร์ราหู พารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผมจับดาวในโทรศัพท์มือถือของท่านแค่กดไปไม่กี่ จุดกี่ตำแหน่งก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อได้นะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับผมมาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหู พารวยนะครับมีสีดวงดาว เช่นเคยครับ สีดวงดาวดวงนี้ก็คือได้ค้นคิดมาจากศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานผสมผสานกับ การจับยามสามตายามอัตการนะครับผมแล้วให้ แปลเปลี่ยนเป็นดวงดาวสี่ดวงดาวสี่ดวงดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับผมมีดวงดาวดวงแรกก็คือดาวแห่งความเป็นผู้นำก็คือดาวอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีก็คือเลขห้าสองดวงดาวนี้ถ้าจับกันกับกลายเป็นคู่มิตรใหญ่ ครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ก็คือเลขหก มาอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือพระเกศก็คือเลขเก้านะสองดวงดาวนี้จับคู่กันก็จะเป็นคู่สมพลนะครับคู่กำลังนะครับ อันนี้5 9ก็จะเป็นคู่วิชาการคู่เรียนรู้เรื่องการศึกษาถ้าเด็กกำลังศึกษาหรือเป็นหมอดูต้องมี59หรือ95นะครับหรืออยากให้ลูกๆได้ ตึกหัวดงหัวดีความจำดีต้องมี59หรือ95นะครับอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับตรงนี้นะครับจับ4ดวงดาวดวงนี้ให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อครับแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านที่ชอบในศาสตร์ตัวเลขพวกนี้ นะครับเรามีลิงก์ไลน์กลุ่ม มีการวางตัวเลขแบบนี้มีการจับคู่ ทั้ง2ตัวทั้ง3ตัว นะครับมีหลากหลายคณะอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พวกนี้ ให้ท่านได้เลือกได้ชมมีทางเลือกหลายๆช่องทางนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมี2ช่องทางให้ท่านได้เลือกนะครับมีลิงก์ไลน์กลุ่ม แปะไว้ใต้คลิปนี้และไลน์ส่วนตัวทักไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับ 0636297451 นะครับ ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันที่ 18 ตุลา63 นี้ทางสถาบันตักศิลาของเรามีเป็นเจ้าภาพในด้าน ทอดกฐิน นะครับ